ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรตรินทกรเกตกุลพันธ์นะครับวันนี้ก็อยู่ที่เวโรนาทับลานนะครับมาอบรมนะครับอาจารย์ที่ปรึกษา กระบวนการวิศวกรสังคมให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับก็คาดหวังอะไรนะครับจากการที่มาเป็นวิทยากรในรอบนี้นะครับก็ตั้งใจว่าจะถ่ายทอดความรู้ให้อย่างเต็มที่เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอยากให้อาจารย์นำทั้ง 5 เครื่องมือนะครับไปใช้ในการพัฒนานักศึกษานะครับเพื่อให้นักศึกษานั้นมีศักยภาพและที่สำคัญนะก็อยากให้สปอตไลท์นะครับส่องไปที่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่านะครับอาจารย์ทุกท่านที่เข้าอบรมในครั้งนี้นะครับจะได้รับความรู้แล้วก็นำความรู้ที่ได้อย่างในครั้งนี้นะครับไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ครับขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
สวัสดีครับ อาจารย์แบงค์นะครับ จากราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ อยู่สาขารัฐศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับที่มาทำงานกับราชภัฏสุรินทร์นะครับ ก็รู้สึกว่าทีมคณาจารย์แล้วก็ผู้บริหารเนี่ยให้ความสำคัญกับวิศวกรสังคมเป็นอย่างมากเลย ซึ่งแน่นอนว่าก็สิ่งที่เรามาถ่ายทอดวันนี้ครับ ก็หวังว่าอาจารย์จะได้นำไปใช้กับเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียนในระดับมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ประทับใจที่สุดเลยคือ ผู้บริหารลุยเองครับ อาจารย์ลุยเองครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ฝนครับฝากพวกเรามาก็คือ แค่ทำยังไงก็ได้ให้อาจารย์เปลี่ยนรูปแบบการสอนให้มาเป็นรูปแบบการโค้ชแทน เพราะฉะนั้นแค่อาจารย์เปลี่ยนนักศึกษาก็จะเปลี่ยนและสุดท้ายราชภัฏก็จะเปลี่ยนครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์บุ๋มนะคะ จิรพรจันลาค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะคะ อาจารย์บุ๋มสอนสาขาการจัดการการท่องเที่ยวและการบริการค่ะ ครั้งนี้ก็ถือว่าได้มีโอกาสดีนะคะ ที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ได้ให้เกียรติเชิญมาเป็นวิทยากรในโครงการอบรมเครื่องมือวิศวกรสังคม และก็เทคนิคการฟาและการโคชชิ่งสำหรับอาจารย์และผู้บริหาร รวมถึงบุคลากรที่มหาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะ ครั้งนี้ก็ประทับใจมากเลยค่ะ 3 วันที่เราได้มาอยู่ที่เวโรนาทับลานนะคะ ที่จังหวัดปราจีนบุรี ก็รู้สึกว่ามีความสุขค่ะ ที่ได้เห็นการร่วมมือของอาจารย์ และอาจารย์ก็มีส่วนร่วมในทุกๆกิจกรรมอย่างดีมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะทีมผู้บริหารที่เห็นถึงความสำคัญของวิศวกรสังคม แล้วก็คาดหวังนะคะว่าอาจารย์หลังจากที่อบรมครั้งนี้เสร็จไปแล้ว ก็จะไปขับเคลื่อนในเรื่องของวิศวกรสังคมที่มหาลัยนำความรู้ไปถ่ายทอดสู่ลูกศิษย์ แล้วก็ตัวอาจารย์เองนะคะ ก็จะได้เทคนิคใหม่ๆ ในการมีกระบวนการสอน แล้วก็การพัฒนางานวิชาการของอาจารย์ด้วยค่ะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เชิญอาจารย์บุ๋มมา หวังว่าโอกาสหน้าสุรินทร์ก็จะนึกถึงอาจารย์บุ๋มนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมฉัตรเกษมดาศรีซิล069นะครับสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นกิจกรรม แรกนะครับที่เราอาจจะเปรียบเสมือนกระดุมเม็ดที่ 1 ที่เราจะเริ่มติดภายใต้กระบวนการวิศวกรสังคมของราชภัฏสุรินทร์นะครับเริ่มจากการที่ ผู้บริหารได้เข้ารับฟังแล้วก็รวมถึงการปฏิบัติ เครื่องมือต่างๆนะครับรวมถึงตัวคณาจารย์และก็เจ้าหน้าที่นะครับเพื่อทุกคนจะได้มี mindset ที่ตรงกัน และสิ่งหนึ่งที่สำคัญและผมคิดว่าเป็นความประทับใจในครั้งนี้ก็คือ การที่เข้าอบรมทุกคนนะครับ มีความสุขกับการอบรม ร่วมกิจกรรมด้วยอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น จะเป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงวิศวกรรมของราชภัฏสุรินทร์ไปได้อย่างมากแน่นอนครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ชัยพลนะครับซิล068 ครับ วันนี้ก็เป็นการอบรมวิศวกรสังคมของราชภัฏสุรินทร์ครับ ในการอบรมในครั้งนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะนำไปต่อยอดแล้วก็พัฒนาในเรื่องทักษะกระบวนการ soft skill แล้วก็ FAR and Coaching นะครับ วันนี้เราก็เป็นเดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็อยากให้กำลังใจอาจารย์บุคลากรทุกท่านที่มาอบรมวันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมใน ราชภัฏเรา แล้วพัฒนาและต่อยอดต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิคม บุญโชติครับซิล070 ครับ วันนี้มาร่วมเป็นวิทยากรร่วมครับในการฝึกอบรมให้กับบุคลากร อาจารย์ผู้บริหารและก็เจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ครับ อบรม 3 วันนะครับ วันนี้ถือเป็นวันสุดท้ายครับ ในการจัด อบรมสำหรับ คนที่จะเป็นโค้ชวิศวกรสังคมครับ วันนี้ประโยชน์ก็น่าจะต้องสอบถามทางผู้รับการอบรมแล้วกันครับ ว่าจะได้ประโยชน์อย่างไร ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับตำแหน่งหน้าที่อะไรครับ
ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์สังวาลย์ ตุกพิมายนะครับผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศครับ ครับผม
วันนี้มาอบรมวิศวกรสังคมครับ
ครับ
ได้เรียนรู้อะไรครับเรื่องมาอบรม
ครับสำหรับเรื่องของวิศวกรสังคมนะครับ ตรงส่วนนี้ผมต้องขอขอบคุณทีมงานนะครับที่ให้โอกาสได้เข้ามาเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับวิศวกรสังคม
อืม
ซึ่งพอเราได้เข้ามานะครับ ได้เรียนรู้เรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นการนำ ความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับ แล้วก็ถ้าเราได้ดำเนินการนะครับ อย่างที่เราเรียนมาไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือต่างๆครับ
อืม
จะทำให้เราเนี่ย ผมว่าประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ
อืม อืม
นะครับ ที่จะเรียนรู้ในชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือฟ้าประทานที่เราได้เรียนรู้
อืมอืมอืม อืม
อันนี้ก็ตื่นเต้นมากครับท่านคณบดีครับ
อืม อืม
รวมไปจนถึงนาฬิกาชีวิตนะครับที่
เออ อืมอืม
มองเห็นนะครับภาพรวมของการดำเนินชีวิตเราทั้งหมดครับ
อืม เออดีครับ
ครับผม ครับ
มองว่าเอาไปใช้ประโยชน์ได้
ครับเอาไปใช้ประโยชน์ได้ครับ
ครับ
แล้วก็สามารถขยายผลนะครับ
อืม
ที่จะส่งต่อให้กับนักศึกษาและก็บุคลากรเรา
อืม
ซึ่ง
นี่อยากถามครับว่าจะเอาไปส่งต่อกับนักศึกษาจะไปทำยังไง
ครับผม คือ ครับคือตรงส่วนนี้นะครับที่ผมมองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
การที่จะให้นักศึกษาได้เตรียมพร้อมกับตัวเอง
อืม
โดยเฉพาะนาฬิกาชีวิตนะครับ ที่จะทำให้ได้เรียนรู้ได้บริหารจัดการ
อืม อืม
แล้วก็ได้มองเห็นเรื่องของการบริหาร
อืม
เวลา
อืม
นะครับ อันนี้คือสิ่งหนึ่งแล้วก็คือเครื่องมือที่เราเห็นนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
ทางด้านประวัติศาสตร์ครับหรือไทม์ไลน์
อืม อืม
นะครับ เราก็จะมองเห็นเรื่องของการพัฒนา ชีวิตเราตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันว่าประสบความสำเร็จอะไร
อืม
เพราะบางคนมีเวลาท้อเวลาเหนื่อยก็จะได้มาดูช่วงเวลาที่เราประสบความสำเร็จนะครับ
อืม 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 เออ อืมอืม
เพื่อเติมพลัง
แต่ว่าดูแล้วงานอบรมครั้งนี้ได้ประโยชน์
ครับผม ได้ประโยชน์ครับ
ถ้าคะแนนเต็ม10ท่านผอให้คะแนนเท่าไหร่ไม่อวยนะเอาแบบไม่อวยนะ
ผมให้ อ๋อไม่อวยครับ ตรงส่วนนี้
เออ เออ
ซึ่งถ้าทุกคนมีโอกาสอย่างผมก็คงให้คะแนนไม่ต่างจากผมครับ
อืม
ซึ่งผมก็บอกว่า
อืม
10 คะแนนเต็ม
โอ้ยขอบคุณครับ
ครับตรงส่วนนี้ครับ
ให้ฝากผอช่วยชวนบุคลากรที่เขายังไม่ได้รับอบรมครับทำเชิญชวนให้เขาอยากอบรมเรื่องนี้ครับอยากพูดยังไง
ครับ สำหรับ การอบรมในครั้งนี้นะครับ
อืม
ผมเชื่อว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ของเรานะครับ
อืม อืม
มีกิจกรรมดีๆ แล้วก็
อืม
อยากให้ทุกท่านนะครับ ได้เข้ามาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตนำความรู้ตรงนี้นะครับ
อืม อืม
ไป
อืม
ใช้ในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นบริหาร
อืม ครับ
เวลาในการทำงาน
อืม
การดำเนินชีวิตในครอบครัว
อืม
สามารถดำเนินการได้ แล้วก็ทางด้านการศึกษาที่เรียนรู้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีโอกาสนะครับ
อืม
โดยเฉพาะถ้ามหาวิทยาลัย จัดกิจกรรมตรงส่วนนี้ขอให้ท่านนะครับดำเนินการแล้วก็รีบสมัครเข้าเลยนะครับ เพราะว่าเวลานะครับหรือโอกาสมันอาจจะไม่เท่ากันทั้งหมด
อืม อืมอืม
เพราะว่ามันมีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณแต่ถ้าท่านมีโอกาสขอให้ท่านอาสาแล้วรีบพัฒนาตัวเองนะครับ
อืมอืม
ขอเชิญชวนนะครับขอบพระคุณครับ
อืม ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับอาจารย์นราวุฒิ สิงห์สุพรรณนะครับ ก็วันนี้ก็มาในฐานะอาจารย์ที่ปรึกษาชมรมธัญรักษ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับสำหรับกิจกรรม
นะถอยไปนู่น
ในวันนี้เนี่ยนะครับก็ได้ความรู้นะครับแล้วก็ประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของทักษะเกี่ยวกับการ ดำเนินกิจกรรม วิศวกรสังคมเนาะนะครับ ซึ่ง กิจกรรมที่ได้ในวันนี้นะครับ ก็จะ สามารถเอาไปพัฒนากับนักศึกษานะครับใน ชมรมธัญรักษ์ของเรานะครับ ให้สามารถ ไปจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนา
อืม
เกี่ยวกับทักษะต่างๆนะครับ ในชุมชนนะครับให้ชุมชนนั้นเกิดกระบวนการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม อืม
การดูแลสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของการคัดกรองเต้านมด้วยตนเองในต่อไปนะครับผม
อืม อืมอาจารย์จะเอาความรู้ที่ได้ในวันนี้ครับ
ครับ
ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตของ การทำงานของเรายังไง
ครับจริงๆชีวิตการทำงานเนาะในฐานะที่เป็นอาจารย์ผู้สอนเนี่ยครับ จริงๆมันสามารถเอาไปใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนได้นะครับซึ่งจริงๆเรื่องของศาสตร์ทางด้านงานสาธารณสุขเนี่ยครับองค์ความรู้หนึ่งที่จะต้องมีในการทำงานกับชุมชนก็คือเรื่องของการจัดกิจการสร้างนวัตกรรมนะครับที่จะเอาไปใช้ในการแก้ไขปัญหาสุขภาพในชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการการเรียนรู้ที่เราได้ในวันนี้ส่วนหนึ่งก็คือมันเรียนรู้เรื่องของการจัดทำนวัตกรรมด้วยก็จะสามารถเอาไปใช้ในการ สร้างนวัตกรรมหรือจัดทำนวัตกรรมในชุมชนได้ครับ
อยากให้อาจารย์เชิญชวน บุคลากรในมหาลัยครับ อยากเรียนรู้มาเชิญชวนให้อยากไปเรียนรู้เรื่องวิศวกรสังคมยังไง
ครับจริงๆทุกคนทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็แล้วแต่นะครับมีความสำคัญมากในการพัฒนา องค์กรในชุมชนของเราเพราะว่าเราก็เป็นบุคลากรในราชภัฏสุรินทร์เนาะนะครับก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่อยู่ในสถาบันอุดมศึกษาที่ภารกิจของเราคือเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นดังนั้นเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์หรือว่าแม่บ้านหรือว่าเจ้าหน้าที่ ทุกศาสตร์ทุกหน่วยงานนะครับก็อยากให้เข้ามาอบรมนะครับในกิจกรรมวิศวกรสังคมนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะครับ
ถ้าจะประเมินโครงการอบรมของเราที่ผ่านมา2 วันนะวันนี้วันสุดท้ายแล้วล่ะ
ครับ
นะครับเทียบกับ ผ่านการอบรมอื่นๆนะครับ
ครับ
ข้อแตกต่างของการอบรม กระบวนการวิศวกรสังคมครั้งนี้ครับมีความแตกต่างกับ กระบวนการอบรมที่อื่นยังไงไหมครับ
ครับมันก็แตกเพราะว่าการจัดกิจกรรมอบรมแต่ละโครงการมันก็จะมีรูปแบบของการจัดกิจกรรมที่มันแตกต่างกันไปเนาะนะครับอย่างเช่นวิศวกรสังคมมันก็จะ มีทักษะมีกระบวนการที่แตกต่างกันไปครับ มันจะเป็นลักษณะเฉพาะครับอาจารย์ของวิศวกรสังคม
จุดเด่นของการอบรมครั้งนี้คืออะไร
จุดเด่นของครั้งนี้ก็คือมันได้เห็นถึงกระบวนการเนาะในการจัดกิจกรรมเรื่องของวิศวกรสังคมครับแล้วมันทำให้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างครับเพราะว่าอย่างคือ การรูปแบบการจัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือของวิศวกรสังคมเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันกับเครื่องมือของการศึกษาชุมชนในงานสาธารณสุขเหมือนกันมันก็จะมีความแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆครับอย่างเช่นเรื่องของไทม์ไลน์อย่างเงี้ยมันก็จะคล้ายๆกัน เรื่องของ การ ศึกษาชุมชนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีความคล้ายคลึงกันอยู่ครับอาจารย์ครับ คือผมยังคิดว่าในโอกาสต่อไปเนี่ยถ้าสมมติว่าได้มีโอกาสเนี่ยครับอาจจะใช้กิจกรรมนี้ไปเสริมให้กับเด็กนักศึกษาของสาธารณสุขศาสตร์เนี่ยครับให้มีทักษะเกี่ยวกับวิศวกรสังคมเพื่อที่จะเขาจะได้เอาไปใช้ในชุมชนต่อไปนะครับ
มองว่าวิศวกรสังคมเนี่ยสามารถไป adapt ใช้กับเรื่องของทักษะเด็กได้มากขึ้น
ได้แน่นอนครับอาจารย์
อาจารย์ไม่ได้แน่นอน
ได้
ถ้าประเมินโครงการอบรมครั้งนี้ครับคะแนนเต็ม10เนี่ยอาจารย์มอง
ให้10คะแนน
เหตุผลที่ให้10คะแนน
เพราะคิดว่ามันเอาไปใช้ได้จริงครับอาจารย์อย่างผมไม่เคยมีความรู้เรื่องวิศวกรสังคมเลยแต่พอมาอ๋อมันได้เห็นอ๋อมันคืออย่างนี้เอง <laughs> อย่างนี้เอง
อันนี้ไม่ได้อวยนะ
ไม่ได้อวยครับ
ไม่ได้อวย
ครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ